ถ้าใครไม่อยากโดนหลอกให้ซื้อเครื่องวัดออกซิเจนคุณภาพต่ำขนาดวัดหัวปลาดุกยังอ่านค่าได้ คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ อย่างในข่าวนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นกันก็คือ มีคนนะคะเอาเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วค่ะไปวัดหัวปลาดุกนะคะที่ตายแล้ว ซึ่งก็ทำให้เกิดเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ ฝ้ายเลยคิดว่าเฮ้ยไม่ได้เราต้องออกมาเตือนเพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆในเพจนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ถูกหลอกนะคะ ฝ้ายก็จะนำนะคะ เครื่องวัดออกซิเจนทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ ที่ฝ้ายมีอยู่ในมือณตอนนี้นะคะ แล้วก็มาวัดเทียบให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ก็จะมี สาม ตัวนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้คือค่าที่ได้นะคะทุกคน นี่คือวัดสามเครื่องนะคะ
ซึ่งในวิดีโอนะคะ ตัวซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุดเนี่ยจะเป็นเครื่องที่นำเข้าจากประเทศจีนนะคะ ส่วนอีกตัวกลางนะคะ จะเป็นเครื่องยี่ห้อ Rosemax ค่ะ ซึ่งนิยมใช้ในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ในร้านขายยาค่ะ แล้วตัวที่เพื่อนๆกังวลเนี่ยก็จะเป็นตัวที่นำเข้าจากประเทศจีนว่าเอ้ย มันราคาแบบถูกมากเลย มันใช้ได้ไหมคะคุณเภสัชวันนี้ฝ้ายก็จะมาทดลองให้ทุกคนดูกันนะคะ ซึ่งจากในคลิปนี้เราจะเห็นว่าค่าของมันเนี่ยแตกต่างกันไม่มากนะคะ นั่นหมายความว่าอย่างของฝ้ายเองเนี่ย ทั้งสามเครื่องเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้นะคะ ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ฝ้ายอยากจะทดสอบให้ทุกคนดูก็คือ วัด หัวปากกาค่ะทุกคน อยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้ดูว่า สามตัวเนี้ยอีกเครื่องจีนที่เขาบอกว่ามันแบบอืมอาจจะเป็นข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันใช้ได้หรือเปล่านะคะ คือฝ้ายต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีปลอมของปลอมอีกทีก็ได้นี่เราก็ไม่รู้นะคะ บางทีจีนก็ปลอมจีนอีกที อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อมาใช้เนี่ยก็ให้ซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะคะ อย่างของฝ้ายเองเนี่ยเวลาที่ลูกค้านะคะ ต้องการที่จะสั่งซื้อเนี่ยฝ้ายก็จะมีการเทสนะคะให้ลูกค้าก่อนว่าสามารถใช้ได้ไหม แล้วก็เทียบกับตัวค่ามาตรฐานของที่ร้านใช้นะคะ คือของยี่ห้อ Rosemax ซึ่งตัวที่ฝ้ายใช้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นแบบค่อนข้างราคาสูงอะตัวหนึ่งเนี่ยก็คือหลายพันบาทเลยนะคะ ก็เทียบให้ลูกค้าซึ่งฝ้ายก็จะ ทำให้ลูกค้าเขามีความมั่นใจอะค่ะว่าที่ใช้ไปเนี่ยมันมันมีค่าแบบอาจจะมีค่าแบบเขาเรียกอะไรค่าความต่างมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ลูกค้ามีความมั่นใจนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็จะมาปากกาพร้อมนะคะ จะเปิดเครื่องนะคะทุกคน โอเค เครื่องติดแล้วนะนำมานะ มาลุ้นกันเถอะ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่กำลังอ่านค่าอยู่นะคะ เห็นไหมคะ อ่ะทุกคนรอ อันนี้ดับไปแล้วนะคะ คือไม่อ่านค่านะคะ ส่วนอีกสองตัวนี้นะคะ ก็มีขึ้นค่าเช่นเดียวกันเห็นไหมคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะกำลังอ่านค่าอยู่อันนี้นิ่งเลย เห็นไหม
อ่า ดับไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่มีค่านะคะ มันจะเขียนว่า อ่า ไม่มีค่านะคะ อ่านค่าไม่ได้นะคะ ปากกาไม่มีชีวิตนะคะ ไม่มีออกซิเจนแซต
โอเค อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็หลายๆคนก็คงหายสงสัยแล้วเนาะ ไฟต้องบอกว่า เออ บางตัวที่มันเป็นข่าวมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าบางตัวที่มันเป็นของจีนแล้วมีคุณภาพ ไฟว่าก็มีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกซื้อให้ดีๆเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ ไฟจะมาแนะนำนะคะว่าทำไมอุปกรณ์ตัวนี้มันถึงจำเป็นที่จะต้องมีในช่วงนี้เลยนะคะ นั่นก็เพราะว่าหลายๆคนนะคะ ถ้าติดเชื้อแล้วเนี่ยต้องกักตัวอยู่ที่บ้านค่ะการที่ใช้เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยจะทำให้เรานะคะทราบว่า เอ้ย ตอนนี้ปอดของเราทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งวิธีการดูตามมาฟังกันเลยค่ะ สำหรับการอ่านค่าโดยทั่วไปนะคะ ค่าที่มันจะโชว์ก็คือค่าออกซิเจน sat นะคะ อันนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ บี พี เอ็ม นะคะ คืออัตราการเต้นของหัวใจในหนึ่งนาทีนะคะ ซึ่ง อ่า อย่างของฝ้ายนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบแปด ค่าปกตินะคะ จะมากกว่า เก้าสิบห้า ถือว่าโอเคนะคะ แต่ถ้าอยู่ระหว่าง เอ่อ ต่ำประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่ เนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ เอ่อ มันอาจจะมีการผิดปกติขึ้นได้นะคะ ส่วนถ้ามันต่ำกว่า เก้าสิบ นี้คือต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์โดยด่วนนะคะ แล้วก็ค่าตรง อ๋อ อันนี้มันโชว์เลขสอง ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ เป็น option เสริมของ ของเครื่องรุ่นนี้นะคะ คือมันทำนายค่าความเสี่ยงไขมันในหลอดเลือดนะคะ คือถ้าดีมากในหนึ่ง ถ้าแย่สุดๆเนี่ยสองของ ขอโทษค่ะ ถ้าดีมากในหนึ่ง ถ้าแย่สุดๆเนี่ยคือหกนะคะ ของไฟก็ถือว่าโอเค แต่ไม่ได้ดีมากนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องรุ่นที่ไฟใช้เมื่อสักครู่นะคะ ที่สามารถวัดค่าความเสี่ยงของหลอดเลือดได้ หนึ่งนี่คือแบบว่าหลอดเลือดแบบคลีนมากๆเลยนะคะ ส่วนของไฟสองก็อาจจะมีแบบเกาะอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะ ส่วนถ้าสามสี่นี่คือความเสี่ยงคอเลสเตอรอลสูงแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าให้ไปตรวจเนี่ย คิดว่าน่าจะแบบสูงกันแทบทุกคนอะถ้าแบบห้าหกนี้แบบอันตรายมากนะคะ ก็ไฟก็จะชอบ option เสริมของตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะ งบงบน้อย งบไม่ถึงตัวนี้ก็แนะนำให้เป็นอันนี้ค่ะ ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ตรงที่มันสามารถวัดความเสี่ยงของหลอดเลือดได้นั่นเองค่ะ บางคนนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ก็อยากจะรู้นะคะว่า เอ้ย สรุปคุณเภสัชคะมันจะต้องวัดยังไงคะ อ่ะ โอเค อย่างนี้ค่ะทุกคน เวลาที่คุณจะวัดนะคะ คุณต้องห้ามเหนื่อยค่ะ ต้องนั่งพักนิ่งๆก่อนนะคะ สักประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วขึ้นมาค่ะ แล้วก็หนีบไปที่นิ้วใดนิ้วหนึ่งของคุณได้เลยนะคะ โอเค พอหนีบแล้วเราก็รอให้เขาอ่านค่าสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็พอได้ค่าตัวหนึ่งขึ้นมานะคะ ให้รอไปอีกสักระยะหนึ่งประมาณ สามสิบวินะคะ ก็ให้ใช้เป็นค่านั้นนะคะ คือให้ค่ามันนิ่งๆก่อนนะคะ อ่า นี่ขึ้นแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะไม่บอกก็ไม่ได้นะคะ ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่อาจจะทำให้ค่าที่วัดได้นะคะ มันผิดเพี้ยนไป นั่นก็คือสีทาเล็บค่ะ แนะนำนะคะว่าถ้าใครทาเล็บอยู่ให้ล้างเล็บออกก่อนนะคะ หรือมือที่เย็นจนเกินไปค่ะ เราอาจจะต้องมีการอุ่นมือวอร์มมือนิดนึงนะคะ หรือถ้าเกิดอยู่ในห้องแอร์เอามาจากห้องแอร์สักพักถึงค่อยวัดนะคะ ถ้าใครนะคะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแบ่งปันให้คนรอบๆข้างของคุณได้ทราบด้วยนะคะ ในกรณีที่ใครนะคะอยากได้เทคนิคแล้วก็เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆนะคะ สามารถติดตามฝ้ายได้ที่เพจและ YouTube ที่ชื่อว่าเภสัชฝ้ายตอบได้ทุกปัญหาสุขภาพค่ะ